สวัสดีครับแฟนๆ team Tango กลับมาเจอกันใหม่อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ 333 Shooting Range รังสิตนะครับ วันนี้จะเป็นซีรีส์ใหม่ของผมที่จะสอนให้เพื่อนๆ ที่อาจจะไม่เคยยิงปืนมาก่อน หรือว่ามีประสบการณ์ยิงปืนค่อนข้างน้อยนะครับผมสอนพื้นฐานทุกอย่างเกี่ยวกับการยิงปืนนะครับผมถ้าเกิดอยากสนับสนุน team Tango นะครับผมเราก็จะมีเสื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อซีซั่น1แล้วก็เสื้อซีซั่น2ที่ผมใส่อยู่นะครับผมแล้วก็จะมีซองปืนและของอย่างอื่นอีกมากมายเลยนะครับยังไงก็ไปดูที่ลิงก์โซเชียลมีเดียที่อยู่ข้างล่างได้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวเริ่มเรียนกันเลยนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับก่อนที่เราจะเข้าเรื่อง grip เนี่ยก็อยากอธิบาย4ข้อสำคัญของการใช้ปืนที่ปลอดภัยและถูกต้องนะครับผมข้อแรกนะครับผมเอาปืนมานะครับผมขออนุญาตนะครับไม่มีลูกนะทุกครั้งที่เราหยิบปืนขึ้นมายังไงก็ตามนะครับผมเราต้องคำนึงนึกถึงว่าปืนเนี่ยมีกระสุนอยู่ตลอดเวลานะครับหมายความว่าสมมติเราหยิบปืนมาก็เช็คดูทุกครั้งนะครับโอเคไม่มีลูกค้างไซนะครับผมข้อที่2นะครับผมคิดซะว่าลำกล้องเนี่ยมันมีเลเซอร์ยิงออกไปนะครับผมอย่าให้ลำกล้องนะครับผ่านสิ่งใดที่เราไม่อยากที่จะยิงนะครับผมก็คืออย่าให้มันผ่านตัวเองหรือให้อย่าผ่านเพื่อนๆนะครับผมถ้าเกิดจะเอาไปไหนก็คือชี้ลงพื้นหรือว่าขึ้นฟ้าหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมข้อต่อไปนะครับผมอย่าเอานิ้วเข้าไกเด็ดขาดเลยนะครับหมายความว่าอย่าเอานิ้วเข้าไปในไกจนกว่าพร้อมยิงนะครับผม This is my safety นะครับทุกคนจำไว้ดีๆเลย แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับผมคำนึงนึกถึงทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าแล้วข้างหลังเป้าเราเวลายิงนะครับเกิดมีใครผ่านหน้าวิถีปืนนะครับผมหรือว่ามีใครไปเก็บ target อยู่ข้างหลังเป้าเรานะครับเราจะได้ไม่ยิงนะครับผม4ข้อนี้ถ้าเกิดเราทำตาม4ข้อนี้ปั๊บเราจะปลอดภัยมากๆเลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าการเรียนรู้ grip นะครับผมขออธิบายปืนนิดนึงว่าปืนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสิ่งที่อยากให้รู้นี่ก็คือตรงนี้คือ frame ของปืนนะครับผม frame ของปืนจะมีอะไรบ้างนะครับผม mag release ที่อยู่ตรงนี้ที่ปลดแม็กนะครับไกปืนนะครับแล้วก็ตรงข้างบนนะครับผมก็จะเป็นสไลด์ของปืน แล้วสไลด์ของปืนนะครับผมก็จะมีศูนย์หน้ากับศูนย์หลัง แล้วก็ของผมเป็น Glock นะครับซึ่งเป็น striker fire หมายความว่านกนี่อยู่ข้างในแต่ปืนอื่นๆนะครับผมก็จะมีนกอยู่ด้วยข้างล่างนี้ก็จะเป็น mag well นะครับผมหรือว่าที่ใส่แม็กนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น slide release นะครับผม บางปืนจะมี 2 ด้าน บางปืนก็จะมีแค่ด้านเดียว เช่น Glock Gen 4 ที่ผมใช้อยู่นะครับผมจะมีแค่ด้านเดียวสำหรับคนมือขวาเท่านั้นนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานเกี่ยวกับปืนนะครับ เรามาพูดถึง grip ที่ถูกต้องเนี่ย จะอยู่ที่ว่ามือหลักเราคืออะไรนะครับผม อย่างเช่น สมมุติว่าเราถนัดขวามือหลักเราก็จะเป็นมือขวาของผมเนี่ยผมถนัดซ้ายนะครับผมมือหลักของผมก็จะเป็นมือซ้ายนะครับ วิธีที่เราจะจับปืนนะครับคือว่าเราจะจับปืนให้สูงที่สุดที่เราจะสามารถจับได้นะครับผมขึ้นมาสูงๆแล้วก็เอามือปิดไปนะครับผมช่วงที่เราไม่ยิงนะครับเราจะทิ้งนิ้วกดไกของเราให้อยู่ข้างๆปืนแบบนี้นะครับผมได้เห็นว่าหลายคนเวลาหยิบปืนปั๊บนะ นิ้วจะเข้าไกทันทีเลยไม่นะครับเราจะนิ้วไม่เข้าไกจนกว่าเราพร้อมยิงนะครับผมจับไว้อย่างนี้ให้สูงที่สุดนะครับ ทำไมเราถึงต้องจับสูงล่ะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาปืน recoil มากๆเนี่ยทุกคนจะบอกว่าอ๋อมัน recoil เพราะกระสุนนะไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วที่ปืนมัน recoil มากสุดเนี่ยก็คือว่าเพราะสไลด์เนี่ยมันกลับไปใช่ไหมครับทุกครั้งที่เรายิงสไลด์มันจะกลับสไลด์มันจะกลับอย่างนี้แล้วก็การที่สไลด์มันกลับไปเนี่ย มันจะทำให้ปืนพลิกขึ้นนะครับอันนี้ก็อาจจะเวอร์ไปนะแต่มันก็จะทำให้ปืนพลิกขึ้นอย่างนี้นะครับทุกครั้งที่มันสไลด์กลับไปอย่าลืมเนี่ยค่อนข้างหนักเลยนะครับมันเป็นช่วงเดียวของปืนที่เป็นเหล็กแบบหนักๆเลยเหตุผลที่เราต้องจับให้สูงที่สุดเนี่ยก็คือว่าเราจะได้บังคับเหมือนกับกดปืนมาลงไปข้างล่างนะครับจะเห็นไหมครับว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ค่อนข้างเหลือของเฟรมที่เป็นพลาสติกสำหรับ Glock เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยเราจะเอานะครับผมมือรองของเราเอาเข้ามานะครับแล้วปิดพลาสติกให้หมดเลยปิดพลาสติกให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้น นิ้วโป้งเรานะครับผมจะชี้ไปข้างหน้าชี้ไปที่เป้าแหละพูดง่ายๆมือเราจะเป็นประมาณนี้นะครับผมจับเข้าไปนั่นเราบีบเข้าไปนะครับแล้วก็นิ้วโป้งของมือหลักของเรานะครับก็จะมาทับ กับมือรองของเราอย่างนี้แล้วก็บีบเข้าไปนะครับที่สำคัญคือมือหลักของเรานะครับผมอย่าเกร็งมากเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดมือหลักของเราจับแน่นนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือลองเกร็งมือดูนะเกร็งมือปั๊บเนี่ยนิ้วอันนี้มันจะแข็งไปด้วยมันจะทำให้การเหนี่ยวไกไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ จะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่แต่มืออันนี้แน่นให้มากที่สุดโดยที่ปืนไม่สั่นครับผมถ้างั้นผมก็จะจับกำลังดีส่วนปืนอันนี้เข้ามาแล้วก็บีบให้แน่นที่สุดนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าการบีบของมือเราเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับสิ่งหนึ่งที่เราช่วยได้คือ เอาข้อศอกออกมาจากข้อศอกอยู่อย่างนี้ แล้วเอาข้อศอกออกมา มันจะทำให้การ บีบปืนแน่นขึ้นโอเคนะครับนี่คือ grip ที่ถูกต้องนะครับโอเคเดี๋ยวลองไปดูกันว่าเป็นยังไงครับ ก่อนที่เรายิงปืนอย่าลืมนะครับว่าเราต้องใส่แว่นนะครับผมป้องกันตาเราไม่รู้ว่าจะมีเศษกระสุนอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ต้องใส่ที่ป้องกันหูนะครับผมจะทำให้ดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ บรรจุกระสุน แล้วก็ยิง นะครับจับไว้แน่นๆ อย่างที่เห็นว่าปืนนะครับผมจะถีบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมถ้าเกิดเรามี grip ที่ดีๆนะครับลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า grip ที่ดีๆจะทำให้การยิงปืนเป็นยังไงบ้างนะครับผมพร้อม แน่นๆนะครับผมแน่นระดับหนึ่งแล้วก็มืออันนี้เข้ามาบีบให้แน่นๆนะครับผมข้อศอกออกไปนิดนึงก็ได้ช่วยให้ปืนแน่นขึ้นแล้วก็ยิง โอเค นี่ก็เป็นสิ่งแรกที่เราเรียนไปแล้วนะครับ นั่นก็คือ Grip ครับนะครับ ถ้าเรามี Grip ดีๆนะครับ เราจะสามารถที่จะบังคับปืนได้ครับ อันนี้ก็จะเป็น skill พื้นฐานอันหนึงสำหรับยิงปืนสั้นนะครับ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าอยากสนับสนุน Team Tango เรามีเสื้อนะครับ เรามีซองปืนนะครับโซเชียลมีเดียอยู่ข้างล่างนะครับ เจอกันคราวหน้าครับ So it's smooth smooth is punani peace.